พร้อมนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะพามาชมจรวดที่บินได้สวยที่สุด
อื้อหือ
คิดทำไมมันนี่มันเยอะมาอย่างงี้วะ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
มันเป็นสูตรเครื่องบินนะ
นิดนึงว่า เขาเรียก black burst
อันนี้
แบ็คเบิร์ดครับ
เป็นสูตรแบ็คเบิร์ด
เอ้
ไปแล้ว ไปแล้ว
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปแล้ว
ยังมันเลี้ยวไหมวะ
เอ้ย
เลี้ยวไปไหนวะเนี่ย
ยังมันไม่เลี้ยวขวาวะกูเซ็ง
คนเลย
พม่า เออไปรอเก็บที่พม่าเลยไอ้เหี้ย
จะตกดอย
ไปรอเก็บที่ฝั่งพม่ามันน่ะ
เออ
เอออีบ้า
ไปแล้ว
หมดอะ
มองไม่เห็นว่ะ
โอ้โหสวย
โอ้ย โอ้
โอ้โหยอดยอด เออ รู้สึกรู้สึกยังไงบ้างครับ
ยอดครับ ยอด สุดยอดจริง
รูปนี้ที่เขาเอาไปห้อย
แม่คันนี้
อือหือ
นี่คือต้นนะครับ ต้นไม้
ลึกซึ้ง
ใจบอกแค่นี้
เนี่ย อย่าดิ
ลึกซึ้งครับ
ลึกซึ้งครับ
อันนั้นบ้านแมวใช่ไหมน่ะ
เออคุณช่างเขียนเลย
อ๋อขุนช่างเคียน ซึ้ง
นี่ต้นนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง สี่หมื่นห้าพัน ฟิต
อื้อหือ
เหนือระดับน้ำทะเล
เลย แมว
จรวด
ลมว่ะ
ถ่ายถ่ายถ่ายชื่อจรวดด้วย
เกาทุกอากาศยานครับ พิว
มันต้องไป
ไม่ได้วะความกดอากาศ
ไหนวะ
โอ้อันนี้ซ้ำเติมเลย
ลมมันต้านไอ้เหี้ย
แล้วเหลือป่ะ เหลือ เหลือไหม